รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
รายการบันเทิงออนไลน์
ไข่มุก พรรณราย พิธีกรดำเนินรายการ
สวัสดีค่ะพบกับพี่ไข่มุกพนารายณ์รายการบันเทิง5วาไรตี้และวันนี้นะคะสายเต้นห้ามพลาดเพราะวันนี้เป็นการแข่งเต้น CoverDance Contest ไอเดียสร้างสรรค์แล้ววันนี้นะคะเป็นการรวมตัวนะคะเยาวชนจากทั่วประเทศที่ทั้งเก่งแล้วก็มีความสามารถแล้วก็มีไอเดียสร้างสรรค์นะคะได้เข้าแข่งขันในครั้งนี้และก่อนจะไปพบกับการแข่งขันไปพบกับคุณเอย่าเปิดเวทีและการแสดงโชว์ค่ะ
รายการบันเทิงออนไลน์เอริสตาร์ครับ
สำหรับ CoverDance Contest ที่ศูนย์การค้าและบริษัทไลฟ์สไตล์ศรีสมานในวันนี้ค่ะ เป็นซีซั่น3 แล้วนะคะ และวันนี้ค่ะ พี่เอย่านะคะ ผู้บริหารเอริสตาขับบันเทิง5วาไรตี้นะคะ มาเป็นกรรมการในวันนี้นะคะ และลำดับต่อไปพี่เอย่าขอแนะนำกรรมการอีก 2 ท่านค่ะ
สวัสดีค่ะครูเอ๋นะคะ หลักๆที่ครูดูนะคะก็เป็นภาพรวมของทีมนะคะ แล้วก็ ความแข็งแรงของท่าเต้นนะคะ ดูความเรียบร้อยของเสื้อผ้าให้ดีด้วยนะคะ เพราะว่าเรามีการอัดรายการนะคะ
สวัสดีครับ
ได้ไม่เป็นไรก็จะวาง
ขอให้ทุกทีมทำให้ดีที่สุดนะครับ เพราะว่าเราอุตส่าห์ซ้อมมาเป็นอาทิตย์เป็นเดือนบางทีมก็เป็นหลายเดือนนะครับ
ก็ขออนุญาตเปิดเวทีนะคะด้วยการแสดงของเด็กๆค่ะ ขอเสียงปรบมือเป็นกำลังใจให้เด็กๆด้วยค่ะ ขอบพระคุณค่ะ น้องทีมพิกเซลค่ะ ขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ พบกับทีมบริสกี้กันเลยค่ะ ขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ เราไปพบกับทีม Little Kitty กันเลยค่ะ
พบกับน้องอลินน้องอลันในเพลงจ้าบของแท้ขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ
พิธีกรรับเชิญโดยน้องเค้กและเข้าสู่การแข่งขันกันเลยค่ะ
เข้าสู่ช่วงที่ทุกคนรอคอยค่ะ คือช่วงของการแข่งขัน CoverDance Contest Season 3 ค่ะ เริ่มด้วยทีมแรกค่ะ ทีม Classy Girl ขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ ทีมเดดีมค่ะ ขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ ทีมมิชาริตี้ขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ ทีมสิ้นชีวีขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ ทีมเลเซรามิกขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ ทีมฮาชูขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ ทีมทูซีขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ ทีม Black Power Dance ขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ ทีมแองเจลิกขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ ค่ะ ทีม Tiger DC ขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ พบกับทีม 9999 ขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ กับทีม AGWA ขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ ขอเสียงปรบมือให้กับ SOS ด้วยค่ะ ทีมซิลวาขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ ทีมเดสนี่ขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ ทีมเซล่าได้เลยค่ะ ทีมสตรอเบอรี่เชอร์เบตขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ ทีมไฮยีน่าขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ เกิร์ลี่เกิร์ลขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ กับทีมทริลกันได้เลยค่ะ ทีมออฟขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ ทีม NS ค่ะ ขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ พบกับเชอรี่ริทึมขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ ทีม Spy Up ขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ ทีมควีนนี่ขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ ทีมควินเลอร์ขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ ไปพบกับทีมครีเทเซียสกันได้เลย พบกับทีมดอนลิสกันได้เลยค่ะ ขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ ทีมเอลิสขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ พบกับทีมเรเนซองขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ ทีม Just Friend ขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ พบกับทีมบีเชียขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ ทีมอาดามัสขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ ไปพบกับ Deceiver กันได้เลยค่ะ ขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ Royal Girl ขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ พบกับบีสเก้ขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ ไปพบกับแอนเคาน์เตอร์กันเลยค่ะขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ พบกับควงอึ่มได้เลยค่ะ แอนซินิซึมขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ ไปพบกับแอดลิฟกันเลยขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ ทีมสเตลล่ากันเลยค่ะขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ ทีม DMX กันเลยค่ะ พบกับทีม Sunny Day ค่ะขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ ปรบมือให้กับทีมยูนิคเนสด้วยค่ะ
และก่อนที่คณะกรรมการจะประกาศผลนะคะ ไปพบกับช่วง Happy Birthday
ช่วง Happy Birthday
พี่มุกขออวยพรให้ก่อนขอให้น้องๆนะคะ ทุกคนเติบโตเป็นเยาวชนที่ดี ประสบความสำเร็จในชีวิต คิดสิ่งใดปรารถนาสิ่งใดขอให้น้องได้สมหวังสมปรารถนา แล้วก็มีชีวิตมีแต่ความเจริญรุ่งเรืองแล้วก็เฮงๆรวยๆนะคะอ่ะช่วยกันร้อง Happy Birthday เลยค่ะ Happy Birthday to you Happy Birthday to you Happy Birthday to you เป่าเลยค่ะ
และประกาศผลขอแสดงความยินดีกับน้องๆทุกคนเลยค่ะ แล้วพบกันใหม่ในครั้งหน้ากับพี่ไข่มุกพนาราย รายการบันเทิง5วาไรตี้ บ๊ายบาย